มัลเบอร์รี่มานะคะ ช่ำๆเนาะสีแดงๆนี่ก็น่าจะยังเปรี้ยวอยู่นะ คะ ดำๆนี่คือหวานฉ่ำแล้วเนาะนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้หวาน หวานนะคะนี่หวาน แต่ถ้าแดงเนี้ย แดงนี้คือยังเปรี้ยวอยู่ นะคะ ถ้าดำๆอย่างนี้ เนี่ย นะคะแล้วก็ติดเล็บ อย่างเงี้ยหวานนะคะ อันนี้หวานฉ่ำแน่นอนค่ะเพื่อนๆมาค่ะมากินชวนมากินมัลเบอร์รี่นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มาเด้อมาเด้อไปซื้อตลาดมา อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ30 บาทนะคะกล่องหนึ่งเนาะเขาใส่กล่องมานะคะ หวาน หวานมาก สีแดงนี่ชิมแล้วค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวยังเปรี้ยวอยู่เนาะ ดำๆนี่คือจะหวานยังหวานฉ่ำอยู่นะคะ มาเด้อจ้าอร่อยอร่อยเด้อ หวานหวานมีทั้งหวานมีทั้งเปรี้ยวนะคะ